โอเคครับผมก็ต้องกราบสวัสดีแบบไทยนะฮะ ก็ตอนนี้ก็อยู่กันใน LEGO Fortnite นะฮะ ก็ขอบคุณมาก EP ที่แล้วนะ เป็น EP แบบโยนหินถามทางเนาะ ก็ 160 วิวไปแล้ว เกินคาดไปตั้ง 10 วิวนะ ไม่รู้ EP นี้จะได้ยังไงนะ ถ้าขอสัก 200 วิวจะได้ไหม <laughs> ก็โอเค วันนี้เดี๋ยวเรามาเริ่มต้นกันใหม่ อันนี้คือเริ่มต้นแบบของจริงยาวๆ เรามาดูกันเลยว่า create แบบไหนกันเนาะ อันนี้คือ biome นะ มันคือโลกเดียวกันเว้ย ผมเพิ่งรู้ว่ามันคือโลกเดียวกัน แต่แบบว่า เราอยากไปเกิดมุมไหนเท่านั้นเองนะ แต่เดี๋ยวผมก็อยากเกิดมุมเดิมแหละ ผมเกิดมุมเนี้ย มุมเดิมเลยแล้วกันเนาะ ในส่วนตรง พวกนี้ผมปรับ on หมดเลยเนาะ หิว stamina อะไรก็แล้วแต่เนี่ย ทั้งหมดผมปรับ on หมดเลย วิลเลจเปิด ทุกอย่างเปิด เอาเป็นว่าเนี่ย ตามนี้เลย เปิด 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 โอเค เริ่มวันใหม่ แดดส่องฟ้าเป็นสัญญาณวันใหม่ ใครอยู่ข้างหน้าเราเนี่ย อันนี้เราเหรอ แล้วทำไมตัวมันเป็นอย่างเงี้ย อ๋อ มาแล้ว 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 โอเค อันนี้ก็จะเป็นครูสอนเรานะครับ ในช่วงแรกเนาะ พอเราเรียนรู้ได้สักระยะหนึ่งแล้วเนี่ย เดี๋ยวเขาก็จะไม่อยู่กับเราแล้ว เขาก็จะไปแล้ว วันนี้เป้าหมายของเราคือ EP ที่แล้วเราทำบ้านใช่ไหม ซึ่งบ้านแม่งห่วยแตกมากเว้ย แต่เดี๋ยวเราจะทำบ้านแบบบ้านสำเร็จรูปกัน ก็ปัจจัยแรกๆฮะทำไม้อะไรอะทำหาพื้นที่ก่อนแล้วกัน มันก็จะต้องอย่างเงี้ย แถวนี้ก็ได้ ขอให้มันเป็นพื้นที่เรียบๆหน่อยเนาะ เดี๋ยวเคลียร์ตรงนี้ก่อน ชอบสนุกถูกใจก็อย่าลืมนะ กด sub กดไลค์ กดแชร์กันเหมือนเดิม โอเค มาถึงด่านแรกเราก็วาง camping กดตัว Q ขึ้นมาวาง โป๊ะ เราได้ camping แล้ว camping แล้วทีนี้เราก็จะได้ทำกระต๊อบพื้นฐานแล้วก็ทำโต๊ะ craft เนาะ กระต๊อบพื้นฐานไม้6อัน โอเค ใช้ไม้6อันเป็นวางพื้นก่อนนะ วันนี้เป้าหมายเราจะทำไอ้นี่กันนะ เขาเรียกอะไรนะ หมู่บ้านอะ วิลเลจเหรอ ถ้าไม่ผิดนะ เขาเรียกวิลเลจมั้ง เนาะ ก็จะทำหมู่บ้านกันนะครับ แต่ก่อนอื่นเขาเรียกไงก่อนจะทำหมู่บ้านได้ เราจะต้องมีของพื้นฐานก่อนเนาะ เดี๋ยวไอ้พวกแบบตัวครับตัวอะไรเดี๋ยวระวังโซนนู้นเลย อันนี้ก็จะเป็นโซนบ้านผมเอง ผมว่าผมจะอยู่ตรงนี้แหละ สวยดี เอ้ยโต๊ะครับวางตรงนู้นก็ได้ บ้านเอาไว้เป็นหลังก็พอ มันหมุนซ้ายหมุนขวาได้ด้วยนะ หมุนซ้ายหมุนขวาโดยการลูกกิ้งตัวกลางเนาะ แล้วก็เดินหน้าถอยหลังก็ซ้ายขวาหน้าหลัง ธรรมดาธรรมดา กด ESC ก็จะเป็นการยกเลิกคำสั่งไป ตรงนี้เลยง่ายๆ เอ๊ะทำไมตรงนี้ไม่ได้ อ่ะ วางตรงนี้ ปึ๊บ แล้วก็กด E เพื่อสร้างเนาะ ภาพ ตอนนี้ผมค่อนข้างที่จะ ชำนาญแล้ว ถ้าสร้างกระต๊อบแบบนี้เนี่ย ไม้หมดนะ เฮ้ย แกะ กดตัว E เพื่อเลี้ยงเลย เราก็จะได้ขนแกะมา ถ้าเป็น Minecraft เราจะต้องไอ้นี่ใช่ไหมล่ะ คราฟกันไกลเนาะ อันนี้ไม่ต้องนะ ไม่จำเป็นนะ ก็ง่ายดีฮะ ชีวิตง่ายดี เราอยู่ที่สูงมากเลยนะเนี่ย แล้วก็อยู่ติด เฮ้ย อยู่ติดชายหาดเลยสร้างข้างล่างก็สวยนะ แต่ไม่เป็นไร เราจะสร้างตรงนี้แหละ ไหนๆก็พูดว่าจะสร้างตรงนี้แล้วก็ต้องสร้างตรงนี้แหละ แล้วก็โอเค ค่อนข้างสวยเลยนะ นู่นๆ ตรงนู้นมีบ้านคนด้วย ตามบ้านคนก็จะมีแบบพวกโจร มี ไอชาวบ้าน มีเยอะฮะ หลายอย่างอยู่ด้วยกัน NPC นู่นนี่นั่น แล้วก็พวกไอเทมที่มัน drop เฮ้ย เมื่อกี้แมงมุมเปล่า มาดิ มาบจาน กด control เสียงเมาส์อาจจะหนักไปหน่อยนะฮะ ต้องขออภัยนะฮะ แล้วผมก็ขออภัยไปงั้นนะผมไม่ตัดออกด้วย ผมก็ให้มันดังไปงั้นนะ กดตัว E เพื่อสร้างต่อ กดตัว Q ทำต่อนะครับ โอเค เสร็จแล้ว ทีนี้เราก็ทำโต๊ะคราฟกันดีกว่า โต๊ะคราฟใช้อะไรมั่ง ขาดหินอีกหนึ่ง โอเค ไม่ยากเท่าไหร่ โต๊ะคราฟต้องมาละ หนึ่งตัว ทำคบเพลิง craft เลย ทำไม craft ได้ตั้ง3อันนะ กด F เพื่อ craft craft มาแล้ว ทีนี้ขวานล่ะ ขวานขาดไม้ โอเค ค่อนข้างขาดไม้เยอะอยู่ เดี๋ยวเราไปหาไม้กันดีกว่า ขวาน เอามาเลย1อัน อันนี้ขาดหินอันนึง โอเค ไม่ได้ยากเย็นอะไร หินนี่ก็ทำง่ายๆฮะ ขุดเอาก็ได้นะ เก็บตามพื้นก็ได้เหมือนกัน เดี๋ยวเราจะทำของให้มันครบ แล้วเดี๋ยวเราจะไปลงเหมืองกัน เราจะทำคอมมูกัน ไม่รู้ว่า EP การทำ community เราเนี่ย จะต้องใช้อีกกี่ EP นะ ก็ฝากกดติดตามกันด้วย เดี๋ยววันนี้ผมจะลองทำเท่าที่ทำได้ดูก่อน EP นี้ ผมเชื่อว่า คอมมูมันไม่จบง่ายๆเนาะ จะมืดแล้วนะครับ ช่วงมืดก็อันตรายนะครับ ก็มีทั้งหมาป่า มีทั้ง skeleton เนาะ เยอะแยะไปหมดนะ หมาป่าก็มีหลายแบบนะครับ มีแบบเป็นหมาป่าดำธรรมดา หมาป่าน้ำแข็ง ไม่รู้มีหมาป่าไฟด้วยหรือเปล่า เอาทำไมมันไม่เก็บขึ้นมาวะนะ ก็เรียกว่าเคลียร์ทางนะสู่ความสำเร็จ โอเคเราวางเลยนี่เอาไปวางใกล้ๆแคมป์ไฟ วิลเลจนะวิลเลจเราเอาสีฟ้าดิแล้วก็เป็นบ้านคนเราไม่ใช่แคมป์เว้ย มันคือบ้านเว้ยไม่ใช่แคมป์ แล้วก็ทุกครั้งที่อัพหมู่บ้านนะเราก็จะสามารถทำของได้เพิ่มด้วยนะ นี่มีคนมาเข้ามา1คนแล้วเวลาคนเข้ามาแล้วก็คุยครับ Nice to meet you ไปแล้วก็จะชวนให้เขาเข้ามาอยู่ด้วยนะ เดี๋ยวเราจะชวนเขาเข้ามาอยู่ด้วยเนี่ย ที่ my village ทีนี้เขาจะบอกว่า ไม่มีเตียงเอาไว้ให้นอนเลยเดี๋ยวเราทำเตียงนอนให้ ก่อนทำเตียงนอนเราจะมีแปลนบ้านนี่บ้านอันนี้ ทำเลยฮะ ปึ๊บมาเป็นวิลเลจน้อยๆก่อน ช่วงแรกเราก็จะใช้ขวานอย่างนี้นะแล้วมันอัปเกรดได้ด้วยนะ อัปเกรดไม่ยากเท่าไหร่ เดี๋ยวเราค่อยไปหาของอัปเกรดกันตอนนี้ก็ทำบ้านไปเรื่อยๆก่อน โอเคบ้านเสร็จแล้วพอบ้านเสร็จแล้วเราก็ มาหาที่นอนที่นอนก็จะอยู่ตรงนี้ไง ทำที่นอนไว้2เตียงเลยแล้วกันเนาะ เอาเตียงแรกไปก่อน เอาละมันให้เรามานอนแล้วแต่เรายังไม่นอนนะครับ เราต้องทำเตียงเช็คอินก่อนไม่งั้นเราเวลาเราเกิดเราจะกลับมา จุดเริ่มต้นตลอดนะนี่เดี๋ยวเราชวนมันแล้วอ้าวมันไปไหนละ มาอยู่หมู่บ้านเรามา เย้มีที่นอนให้แล้ว ตอนนี้ทีนี้วิลเลจเราจะมีนี่นะแล้ววิลเลจเรามันอัพได้ วิลเลจเรามี5คนเนาะแล้วก็อัพได้จนถึงเลเวล10เดี๋ยวมาดูกันว่ากว่าจะถึงเลเวล10เราต้องใช้กันอีกกี่ EP อันนี้เดี๋ยวทำเตียงผมไว้นอนเองก่อนแล้วก็กด save ไป ก็ลุกขึ้นมายืนได้แล้วแค่นี้ก็ได้แล้ว1คนเนาะทีนี้แล้วเราจะอัปเกรดมันยังไงล่ะให้มันถึงเลเวล ก็ง่ายๆนะก็ หิน1หิน15อันไม้15อัน เริ่มหากันได้เลยไก่กุ๊ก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 ถ้าเราเลี้ยงเราจะได้ไข่ไก่นะ ไข่ไก่นี่มีประโยชน์นะฮะ ทั้งได้พลังงานทั้งได้ค่า energy ที่เอาไว้วิ่งโอ้ ไอตัวเรืองแสงมาแค่ fairy เดี๋ยวเราตาม fairy ไปฮะไปเลย fairy นำไปเลย โอ้เจอแล้วเจอแล้ว โอ้เยอะซะด้วยนะ ฆ่ามันก่อนฆ่าด้วยขวานนี่แหละ อะไร จบไป ครบถ้วนกระบวนความ เปิดกล่อง แล้วก็เปิดช้าๆเลยนะ โอ้โคตรของพื้นฐานเลยช่วงแรกๆเราก็จะเป็นพวกรักสุขภาพนะครับกินผักกินผลไม้ไปนะ หลังๆนี่กินแต่เนื้อฮะเดี๋ยวให้คนนั้น NPC หาของให้กิน NPC มีเยอะๆดีฮะเอาจริงๆมันมีแค่5คนอะเนาะถ้ามีเป็น10คนได้ก็ดีเนาะให้ไปหาไม้ให้มาหาหิน หาของกิน สะดวกสบายฮะข้างบนมีกล่องสมบัติ โอเคก็ถือว่าเป็นช่วงเริ่มต้นที่ดีแล้วก็ได้ลูกธนูมาด้วยนะ มันมีวิธีคราฟนะครับเดี๋ยวเราไปดูตามบ้านคนข้างล่างก่อน น่าจะมีอะไรหลายๆอย่างมันก็ alert ง่ายนะหมาป่าเนี่ย แต่ปล่อยมันไปก่อนนะครับเราเรียกว่าเราเลี้ยงมันไว้ก่อนเลี้ยงไข่ไว้ก่อน อุ้ยระเบิด เมื่อกี้ถังระเบิดนะ ก็โอเคนะ ไม่เยอะไม่น้อยอะ ก็พออัพเลเวลบ้าน1เลเวลละ เฮ้ยเสียงแล้วเมื่อกี้ เฮ้ยมันดมว่ะ แต่ไม่สนใจอยู่แล้ว ไอ้พวกนี้มันก็ตีเราเหรอปูเสฉวนเนี่ยนะ ทั้งแมงมุมทั้งปูเสฉวนเลย มั่วไปหมดแล้วกู โอเคเราไปอัพวิลเลจกันก่อนเนาะบ้านเราอยู่ไหนวะเนี่ย เดี๋ยวเราจะให้ตัวเนี้ยเดินตามเรามาหรือเราจะให้ job มันก็ได้นะเนี่ย this job ก็จะมี อันนี้ต้องไปกับเรา โอเคอยู่ดีเขาก็มีดาบทั้งนั้นแหละเราไม่ต้องหาดาบให้เลยนะ อาวุธ ลูกธนูนี่ไงคราฟเลย อยู่ดีก็ได้ของมาเนาะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะต้องทำ ของที่มันจำเป็นอีกเนาะเตาปิ้งใช้หินอีกเยอะเลยอะ อยู่ไหนอะอ๋อตายแล้ว เฮ้ยนม มีวัวเนี่ยดีฮะ มีวัวต้องมีนม ถือว่าแมปนี้ที่เราสร้างกันมาสุ่มเกิดได้อุดมสมบูรณ์นะครับ น้องวัวน้องวัวน้องวัว แต่มันจะ drop ได้ทีละครั้งนะ เนี่ยเดี๋ยวดูให้มัน drop ซ้ำไม่ได้นะ มันได้แค่ครั้งเดียวต่อวัน เรามาอัพวิลเลจก่อนนะ อัพวิลเลจเสร็จแล้วก็ทำที่นอนเพิ่มด้วย ไม่อย่าเกะกะ โอเคครบแล้วก็อัพฮะ พออัพวิลเลจแล้วก็อยู่ได้แล้วล่ะ เอ้า ก็อัพแล้วไง อัพอีกเหรอ อัพเป็นเวล2เหรอใช้เยอะป่ะ โอเคใช้แผ่นไม้ไม่เยอะเดี๋ยว ทำที่คราฟก่อนเนาะ ระวัง โล่งๆแบบนี้เลยได้ป่ะ โอเควางได้โต๊ะกินยังไม่ได้ โอเคอันนี้ใช้10อัน1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ไหนดูนี่มีใช้อะไรมั่งวะ แพลง กับ หิน เดี๋ยวถ้าเราอัพของไปนู่นนี่เสร็จแล้วเนี่ยเดี๋ยวพวก NPC ที่ตามเรามามันเราให้ของได้ด้วยพอให้ของแล้วมันก็จะช่วยเราฟาร์มเร็วขึ้น แล้วก็ถ้าชาวบ้านเยอะก็ มีอยู่มีกินนะไม่ต้องมาหาหินหาของงี้ละ ในอนาคตนะ ซึ่งไม่น่าจะใช่ EP นี้ ตอนนี้มีเท่าไหร่หินมี30เอง30ก็ทำโต๊ะย่างได้อยู่นะอย่ามาขวางลุง ผมจะอัพแล้วก็อัพเลยเป็นเวล3แล้ว ทีเนี้ยอยู่ได้หรือยัง อ่ะพอลุงอยู่แล้วลุงจะมาอยู่ฟรีๆไม่ได้ รับจ็อบไปเลย Help to Village เสิร์ชไม้ ทุก1วันเราจะได้ของจากลุง1ทีนะ โอเคตรงนี้ก็เรียบร้อยแล้วแล้วก็เหลือตรงนี้ อาวุธซอสเราจะต้องใช้ เกะกะอย่าเพิ่งขวาง ของทั่วไปเรายังไม่ได้ทำอันนี้เลยเอามาวางไว้ก่อน สีฟ้าดีครับ อันนี้5อัน10อันไปเลย เผื่อเพื่อนด้วย ไอ้ลุงเขาคราฟอะไรอยู่วะ อันนี้มีเกาะด้วยนะ อันนี้ก็ต้องหาของ ลูกธนูเอามาก่อนอีก2เดี๋ยวเราก็จะไปลงถ้ำกันแล้ว ก่อนลงถ้ำเดี๋ยวเรามาหาของอันนี้ก่อน ไม่งั้นเราจะคราฟ ขวาน ที่มันตีเขาเรียกอะไรอะน็อกวูดอะ เราต้องหาน็อกวูดมานะ แล้วก็ EP ที่แล้วมีคนบอกว่ารถมันทำได้ด้วยนะ เดี๋ยวสักวันเราจะต้องคราฟรถกันเฮ้ยตรงนั้นมีควันอะไรวะ เราเดินมาไกลจากบ้านมากเลยนะเนี่ย เฮ้ยบ้าน เฮ้ยตรงบ้านมี NPC ว่ะ ขยับก่อนแล้วกันเราไม่พร้อมหรอก เราไปดูบ้านที่มันเงียบๆกว่านี้ก่อนเนาะ บ้านเราก็อยู่ฟากนู้นน่ะ อันแน่นอนเนียนเลยนะมึง มาดิ สับ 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 โอ้โห ไม้แตก โอเค พอดี เดี๋ยวไปบ้านตรงนั้นเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะกลับบ้านกันแล้ว ตรงนู้นก็เป็นหิมะเนาะ ดินแดนหิมะ ดินแดนที่ลูกโลกลืมเลือน ลูกลืมเลือนนั่น เอ๊ะ เอ้ย กระโดดสูงจังอะ กลับเพื่อน ไป กลับ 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 น้องสาวพี่มาคนเดียว ว่ายน้ำกลับ ห้ามว่ายจน stamina หมดนะ ไม่งั้นเราจะเป็นลมน้ำนะ นั่นไง <laughs> อันนี้เป็นการทำให้ดู โอเค กว่าจะกลับมาถึงบ้าน อันนี้ก็เดี๋ยวเราจะมาสอนวิธีการทำ knockwood นะครับ หรือไอตัวรากไม้เนาะ ขั้นตอนง่ายๆเลยก็คือ เราก็จะต้องไปหา ตัว ไอแผ่นไม้มาก่อนกับไอตัว shell เนาะ ตัว shell หาจากตัวที่มันเป็นตัวหินนะครับ เดี๋ยวผมพาไปหาเนาะ ส่วนตัวไม้นี่เราก็ craft โต๊ะไม้มาก่อน แล้วก็เอาไม้เข้ามาก็ได้แล้ว นี่ก็ได้มาแล้ว ทีนี้ก็ craft โต๊ะ อ้าว ทำไม craft ไม่ได้ อ๋อ กด craft โต๊ะ อัปเกรด ก็ครบแล้วนี่ อัปเกรด เอ๊ะ ทำไมมันอัพไม่ได้วะ เอาติดอะไรอ่ะ อ๋อ ติดบั๊ก โอเค หลังจากทำได้เสร็จปุ๊บ มันก็จะมีมานี้เนาะ มีต้องใช้ขวานนะ ขวานกับค้อนเนาะ ตัวขวานนี่เราก็ ใช้ไม้3อัน ไม้แบบเป็นท่อนๆอย่างนี้เนาะ3อัน ทำไปเลย10อัน แล้วก็อะไรอีก แล้วก็กระดูก กระดูกก็ตีจาก Skeleton King เอง ง่ายๆ อันนี้ก็ต้องไปเอาตัวรากไม้มาให้ได้ก่อน โอเค พอได้แล้วก็ ไปกันเลยดีกว่า อาหารก็มีแล้ว คบเพลิงก็มีแล้วเนาะ เท่านี้ก็น่าจะพอ ทีนี้เราก็ต้องไปหาถ้ำกันนะ นี่ไง เข้าไปเลยฮะ กด enter เนี่ยถ้าเราใช้ขวานธรรมดาไม่สามารถตัดได้นะครับ แต่ถ้าเราใช้ขวานอันเนี้ยตัดได้ มันจะต่างกันนะ wood กับ log ไอ้ knock wood มันต่างกันนะ อันเนี้ย เป็น wood เนาะอันนี้ก็ knock wood knock root เป็นรากไม้ อ๋ออาวุธไม่มี เดี๋ยวไป craft ให้นะจ๊ะ เดี๋ยวกลับบ้านก่อนเดี๋ยว craft ให้จ้า ไปเรากลับบ้านกันดีกว่าครับ เอ๊ะ มันได้โผล่ที่เดิมปะเนี่ย ผมคิดว่าไม่ใช่ที่เดิมนะ ไกลจากบ้านมาเยอะไหมเนี่ย ก็ไม่เยอะเท่าไหร่นะ บ้านอันนี้อีกสักหลังหนึ่งนะ สร้างไว้ก่อนเลย มีไม้เยอะด้วย มีกี่ step เนี่ย9 step โอ้โหเยอะจังอะ ใส่ตรงไหนเนี่ย เปิดตัวออกไปก่อน แหม่ต้องมาใส่หน้าบ้านด้วยเนาะ จะอัพได้มันมีหลายอย่างเหลือเกินเนาะ มันมีทั้ง จะต้องมาสร้างบ้าน จะต้องมาเก็บของเนาะ เราก็สร้างกันไป เสร็จยัง มีแปลนไหนที่ยังไม่ได้สร้างอีกไหมสร้างแล้วเนี่ยอันนี้ยังไม่ได้สร้างเนาะโอ้แต่มันใช้เยอะจังอะ ไหนดูดิว่าได้หรือยัง
You. Ah.
ต้องอัพเลเวลอีก อ่ะเอาเป็นว่า EP นี้เราก็ได้แค่ เลเวล3เนาะ ประชากรเราก็มีแค่2คนเนาะ แล้วก็บ้านอีก2หลังถ้วน ก็ตัดจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนละกันนะครับชอบสนุกถูกใจยังไงอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยนะเจอกันใหม่ EP หน้านะอย่าลืมนะขอสัก200วิว <laughs> เจอกันใหม่ครับผมบ๊ายบาย